สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมยศพลแสงนินในช่วง Smart Move by UOBKayHian อีกครั้งนะครับก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ที่เราจะมาพูดคุยถึงแนวโน้มตลาดหุ้นไทยและวางแผนการลงทุนกันประจำสัปดาห์นะครับก่อนอื่นเราย้อนกลับไปดูเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตลาดไทยมีความผันผวนสูงนะครับโดยช่วงต้นสัปดาห์ก็ปรับขึ้นแรงด้วย เม็ดเงินจาก แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ที่เข้ามาหนุนตลาดนะครับแล้วก็มีข่าวดีเรื่องของเฟดที่ประกาศจะคงดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปนะครับ แต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยก็จะเห็นแรงขายจากฝั่งสถาบันเริ่มเข้ามานะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยพักฐานลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับประกอบกับกลุ่มพลังงานนั้นถูกกดดันอย่างต่อเนื่องด้วยปัจจัยของราคาน้ำมันดิบที่ปรับลงต่อนะครับส่วนหุ้นที่ผมแนะนำไปสองตัวสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตัว K-Bank แล้วก็สามารถนะฮะตัว K-Bank ก็ขยับขึ้นไปจาก สองร้อยสามสิบ ไป สองร้อยสามสิบหก ในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนที่จะย่อลงมา ช่วงประมาณปลายสัปดาห์นะครับส่วนสามารถก็ขยับขึ้นไปทำนิวไฮนะครับจาก สามสิบเจ็ด บาทไป สี่สิบ บาทเป็นกำไรประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งสัปดาห์นะฮะ ทีนี้มาดูสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับสัปดาห์นี้ก็ต้องมองว่า แรงขายของสถาบันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับตลาดไทยยังคงมีแนวโน้มที่จะถูกกดดันได้ต่อเนื่องจากกำลังเข้าสู่ช่วงหยุดยาวนะครับดังนั้นในช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนก็คือการขายลดพอร์ตบ้างนะฮะโดยอัตราส่วนหุ้นในพอร์ตไม่ควรจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต เนื่องจากตลาดไทยก็มีความเสี่ยงต่อการถูกขายทำกำไรนะครับโดยกองทุน แอล ที เอฟ ที่จะเข้ามาในช่วงต้นปีหน้านะครับประกอบกับช่วงนี้ตลาดไทยก็ กำลังเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับ มาตรการสกัดหุ้นร้อนในช่วงต้นปีหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเดือนมกราคมจะเป็นช่วงที่ตลาดไทยพักฐานช่วงนี้ก็ควรขายลดพอร์ตไปบ้าง แต่ถ้าอยากจะสะสมหุ้นนะครับในช่วงนี้ที่ดัชนีปรับลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยถ้า เราเห็นสัปดาห์นี้ดัชนีปรับลงมาใกล้เคียงกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดก็สามารถเริ่มเข้าซื้อได้เลยนะครับช่วงนี้มีหุ้นสองตัวมาฝากเช่นเคยนะครับตัวแรกเป็นตัว ไอ ที ดี นะครับซึ่งราคาปรับลงมาแรงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าเป็นหุ้นที่มีอนาคตไกลนะครับเนื่องจากมีโครงการอุดรโพแทสนะครับแล้วก็โครงการทวายที่มีความคืบหน้ามากแล้วถ้าถ้าปีหน้ามองยาวๆเนี่ยนะฮะน่าจะได้เห็น ไอ ที ดี ไปถึง สิบ บาทได้นะครับเพราะมี Mega Project เข้ามาหนุนอย่างมากมายนะครับแต่ว่าระยะสั้นนี้ถึงแม้ว่าราคาจะลงมาก็ต้องรอจังหวะเก็บนะครับเพื่อเอาไว้เล่น trading กันก่อน ซื้อที่บริเวณ หกจุดหก นะครับขายที่ แปด บาท upside ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สองก็คือตัว Q House นะครับ ปันผล สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ราคาปรับลงมาแรงเช่นกันภายในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา พี อี ปัจจุบันลงมาเหลือประมาณ เก้าจุดเจ็ด เท่าเท่านั้น upside ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ปีหน้า growth ของ earnings นะครับจะเติบโตไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็สูงกว่า เอ พี ซึ่ง เอ พี เนี่ยมอง growth จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพราะฉะนั้น Q House น่าสนใจกว่าตัวอื่นๆ ในกลุ่มอสังหานะครับ ก็แนะนำเก็บ Q House ถือยาวกินปันผลได้ด้วย ช่วงนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผมยศพลแสงนิลได้ใหม่นะครับ ช่วงวันจันทร์หน้าปีหน้านะครับ ช่วงนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.